และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากป้าปู ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนผสมของแกงปลากดไข่นะคะ ก็จะมีนี่ปลากดไข่นะคะ แล้วก็จะมีเห็ด ใบมะกรูดนิดนึงนะคะ กวางตุ้ง ต้นหอมผักชี ใบแมงลักนะคะ เนาะใส่ผักเยอะๆ วันนี้ปูอยากกินผักเยอะๆนะคะ แล้วก็เครื่องแกงก็จะมี พริก10เม็ดตะไคร้3ต้นข้าวเบือ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ใบมะกรูด1ใบเอาไว้โขลกนะคะโขลกใส่ด้วยกัน ไป เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะคะเดี๋ยวปูขอไปโขลกไอตัวพริกกับตะไคร้กับข้าวเบือให้มันเข้ากันก่อน และเดี๋ยวมาดูวิธีแกงกันค่ะ น้ำ1ลิตรค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ เครื่องแกงที่เราโขลกลงไปนะคะ เครื่องแกงตามสูตรของปูจะไม่มีหอมแดงกระเทียมนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ค่อยทานหอมแดงกับกระเทียมนะคะ ธรรมชาติของคนภูไทยก็เครื่องแกงก็จะไม่ค่อยใส่หอมใส่กระเทียมเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าใครอยากใส่ก็ได้นะคะไม่ได้มีปัญหานะคะอันนี้ก็จะมีแค่พริกใบมะกรูดตะไคร้นะคะแล้วก็จะมีน้ำข้าวเบือเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบือโขลกที่เราใช้น้ำล้างครกนะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะค่ะ แกงบ่อยแล้วปูกะเอานะคะนี่ อันนี้ มัน1ช้อนชาค่ะ เกลือ 1ช้อนชา น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ เดือดแล้วก็ชิมดูนะคะ รสชาติเราจะปรุงให้มันเค็มนำนิดนึงเพราะว่าพอใส่ผักลงไปแล้วมันก็จะจืดนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาอีก2ช้อนโต๊ะ เป็น4ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ละ รสชาติโอเคแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแรงๆเราก็ใส่ปลาลงไป ใส่ลงไปแล้วเราจะไม่คนแล้วนะคะ ปิดฝาไว้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีตอนที่ปลาสุกนะคะประมาณสัก10นาทีค่ะ เช็คดูให้ดีนะคะว่าปลาไข่สุก ดีแล้วหรือยังนะคะ ก็ นี่ค่ะ ดูว่าไข่ปลาสุกดีไหม นี่ ออกมาเลย ระหว่างที่ไข่ปลาใกล้จะสุกนะคะเราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปนิดหน่อยพอเป็นกระใสนะคะพอได้ รสเปรี้ยว ใส่เห็ดลงไป เห็ดกับใบมะกรูดนะคะ ผักกวางตุ้ง ใส่ลงไป เรามีผักอะไรก็เอามาแกงใส่ได้นะคะ แกงอีสานบ้านเฮา มีอะไรก็ใส่ได้ค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ มา ได้แล้วนะคะ คนเบาๆ โอ้โหสุดยอด ชิมรสครั้งสุดท้าย อร่อยแล้วนะคะ ใครจะเติม ผงชูรส รสดี น้ำตาล ก็เติมได้เลยนะคะ ไม่มีข้อจำกัดแล้วแต่ชอบนะคะ ก็ผู้ชอบรสนี้นะคะ เป็นรสแบบ จืดๆนิดนึงนะคะ นี่ อร่อย ใส่ผักลงไป ผักเยอะๆเลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นะ เดี๋ยวไปตักทานข้าวกันค่ะ เห็นไหม มา นี่ ปลาไข่ นี่ นี่
และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากป้าปู ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกงปลากดไข่ใส่ผักรวมนะคะ อร่อยมากเลย เนี่ยนะคะ แกงง่ายๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าปูชิมให้ดูนะคะ ชิมไข่เลยดีกว่า นี่ นี่ค่ะ อร่อยมาก สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยมากเลย ทุกคนทำตามได้นะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ก็วันนี้ป้าปูก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของป้าปูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าปูด้วย ขอบคุณค่ะ